สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ ถึงแนวคิดสู่ความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เราจะมาสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความสำเร็จเรื่องการเงินไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่เรียกว่าท้าทายความคิดเดิมๆพอสมควรเลยนะครับ ทั้งเรื่องใกล้ตัวอย่างที่อยู่อาศัย ไปจนถึงเรื่องทัศนคติและก็การเติบโตในระยะยาวด้วย
ใช่ค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ ที่ท้าทายมากเรื่องบ้าน
ครับ เรื่องบ้านนี่ว่ายังไงครับ
คือแหล่งข้อมูลเขาเสนอว่า ลองมองบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยค่ะ เป็นหนี้สิน
อ๋อหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทรัพย์สิน เพราะว่ามันดูดเงินออกไม่ได้สร้างเงินเข้าแบบนั้นนะคะ
ครับครับ
แนวคิดก็คือให้เช่าดีกว่า แล้วเอาเงินส่วนต่างไม่ว่าจะค่าผ่อนค่าดาวน์เนี่ย เอาไปลงทุนในธุรกิจ หรือการตลาดหรือพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะ
อืม
เขาเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะ เราก็เช่าเตียงใช่ไหมคะ ไม่ได้ซื้อโรงพยาบาล
อยู่ มันผูกเงินก้อนใหญ่ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่อยๆอีก
อืมอืม
ต่างจากการลงทุนที่เราคาดหวังผลตอบแทนได้ แต่ก็นะครับ อาจจะต้องดูบริบทของแต่ละคนด้วย
แน่นอนค่ะว่าการเช่ามันเหมาะกับสถานการณ์การเงินหรือเป้าหมายชีวิตของเขาหรือเปล่า
ครับผม
ซึ่งไอเดียเรื่องไม่ยึดติดกับบ้านเนี่ยมันก็เชื่อมไปอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เรื่องพลังของการเคลื่อนไหวไม่ติดกับดักความสบาย
อ๋อ การย้ายที่อยู่บ่อย
ใช่ค่ะ ข้อมูลบอกว่าคนที่เขาสำเร็จมากๆเนี่ยมักจะไม่ปักหลักนานๆ
ๆ ครับ
การย้ายที่อยู่ 5-6 ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเป็นเรื่องธรรมดามาก
อืม ทำไมล่ะครับ การย้ายไปบ่อยมันดียังไง
เขามองว่าการอยู่ที่เดิมนานไป มันอาจจะทำให้เราสบายเกินไป
ติด comfort zone
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตหรือบิล เกตส์เนี่ย เขาจะสนใจว่าที่ต่อไปคือที่ไหน ที่ที่จะไปเจอคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือความมั่งคั่งมากกว่าจะมาพูดถึงบ้านที่อยู่ตอนนี้
อ๋อ เข้าใจได้ครับ การไม่ยึดติดสถานที่แบบนี้ มันสะท้อนความยืดหยุ่น แล้วก็ความพร้อมที่จะปรับตัว แสวงหาโอกาสใหม่ๆ ตลอดเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งในโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนเร็วมาก ความสามารถในการย้ายตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันเอื้อต่อการเติบโตเนี่ย ก็ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะครับ
จริงค่ะ แล้วปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่ข้อมูลเขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ mindset
Mindset หรือกรอบคิด
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าสำคัญกว่าเงินซะอีก
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือความเชื่อเรื่องการเงินเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องความจนชนชั้นกลาง มักจะถูกส่งต่อกันในครอบครัว ทีนี้ถ้าคนคนหนึ่งยังมีสิ่งที่เขาเรียกว่า จิตวิญญาณคนจน หรือกรอบคิดแบบเดิมๆอะค่ะ
ครับ
ต่อให้ได้เงินมาเยอะแยะแค่ไหน ก็อาจจะกลับไปที่เดิมได้ เขายกตัวอย่างคนถูกลอตเตอรี่ หรือนักกีฬาอาชีพที่แบบรวยเร็วมาก
อ๋อครับครับเคยได้ยินอยู่
ตา65%เลยนะคะ ล้มละลายใน 5 ปี
โอ้โห เยอะมาก
เพราะมาจากพื้นฐานครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีเรื่องการจัดการเงิน แล้วก็ใช้กรอบคิดเดิม
ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับว่า mindset นี่คือรากฐานจริง ๆ ก่อนที่เงินจะเข้ามาช่วยได้เนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติความเชื่อเรื่องเงินก่อน
ๆ อืมอืม
ไม่งั้นเงินที่ได้มาก็อาจจะอยู่ไม่นานไม่ยั่งยืน เป็นเรื่องของการเปลี่ยนข้างในก่อนปัจจัยภายนอกจะเข้ามา
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกกรอบคิดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน คือเรื่องความล้มเหลวค่ะ
ความล้มเหลว
ค่ะ ข้อมูลบอกว่าการกลัวความผิดพลาดที่ระบบการศึกษาส่วนใหญ่มักจะปลูกฝังเรามา
ครับ กลัวทำผิดกลัวสอบตก
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้แล้วก็การเติบโต เขาบอกว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย ก็คือคนที่ไม่เคยเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ นั่นเอง
อืม จริงด้วยครับ
แล้วในโลกธุรกิจจริง ๆ เนี่ย การทำคนเดียวแบบที่คิดว่าตัวเองเก่งหมดทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง
แบบนักเรียน A
ใช่ใช่ค่ะ อาจจะไม่ใช่คำตอบ
ครับ แล้วทางออกคืออะไรครับ
ต้องสร้างทีมค่ะ ต้องมีทีม มีนักบัญชี ทนาย ที่ปรึกษา เหมือนทีมรักบี้
อ๋อ เปรียบเทียบกับทีมกีฬา
ค่ะ ที่แต่ละคนมีหน้าที่แล้วก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่ยืนสู้คนเดียว
การสร้างทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะขอความช่วยเหลือเนี่ย ถือเป็นกลยุทธ์สำคัญในเกมธุรกิจเลยนะครับ
ค่ะ
การพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่เหนื่อยนะ แต่มันเสี่ยงสูงมาก อาจจะพลาดโอกาสดีๆ ไปเลยก็ได้ การมีทีมเวิร์กที่ดีคือการเล่นเกมธุรกิจให้ถูกวิธี
ฟังดูสมเหตุสมผลมากค่ะ แล้วเรื่องความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องอาศัยความอดทน ในข้อมูลเขาแนะนำคนรุ่นใหม่เลยค่ะ เช่นอายุ 19 เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาสัก7 ปี
7 ปีทำอะไรคะ
เพื่อเรียนรู้งานฝีมือของตัวเองให้เชี่ยวชาญ หาที่ปรึกษาดีๆ แล้วก็อดทนสร้างรากฐานไปเรื่อยๆ พอถึงอายุ 26-27 ก็จะมีฐานที่มั่นคงแล้ว ทีนี้ก็มีเวลาทั้งชีวิตรออยู่ข้างหน้า
อ๋อ คือเน้นการสร้างฐานระยะยาว
ใช่ครับ
ซึ่งมันต่างจากวัฒนธรรมที่เราเห็นบ่อยๆ ในออนไลน์ ที่เน้นความสำเร็จเร็วๆ ฉาบฉวย
ครับ พวกเครื่องบินส่วนตัวแชมเปญอะไรพวกนั้น
ใช่ใช่ค่ะ เขาบอกว่าควรมองไปที่การสร้างอะไรที่มันยั่งยืน แม้เราจะไม่อยู่แล้วก็ตาม
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ความสำเร็จที่แท้จริงที่มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาบ่มเพาะ
ค่ะ
การสร้างรากฐานให้แข็งแรงสำคัญกว่าการพุ่งขึ้นไป เร็วๆ แต่ไม่มั่นคงแน่นอน ความอดทน การมองการไกลนี่เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องการเปิดรับโอกาสที่ไม่คาดฝัน
โอกาสที่ไม่คาดฝันยังไงครับ
แหล่งข้อมูลเขาเชื่อว่าเมื่อเราแบบมุ่งมั่นกับเป้าหมายอะไรมากๆแล้วเนี่ย จักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะส่งของขวัญเล็กๆ มาให้เรา
อ๋อ ของขวัญ
ค่ะ อาจจะมาในรูปของคนที่เราเจอ ข้อเสนอดีๆ หรือข้อมูลอะไรบางอย่างที่เราเจอโดยบังเอิญ
ครับครับ
สิ่งสำคัญคือเราต้องเปิดใจรับมัน แม้ว่าหีบห่อภายนอกมันอาจจะดู ไม่น่าดึงดูด
หรือมาในรูปแบบที่เราไม่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ
ความเปิดกว้าง การสังเกตสิ่งรอบตัวเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ครับ บางทีโอกาสดีๆ มันก็ซ่อนอยู่ในที่ที่เราอาจจะมองข้ามไป
จริงค่ะ
การพร้อมที่จะรับพิจารณาสิ่งที่เข้ามา แม้จะดูไม่เกี่ยวในตอนแรก อาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้นะ
โห วันนี้เราได้มุมมองที่แบบพลิกความคิดเดิมๆไปเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องบ้าน การไม่ยึดติด พลังของ mindset การยอมรับความล้มเหลว การสร้างทีม
ครับ
ไปจนถึงเรื่องความอดทน แล้วก็การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ
ครับผม แล้วจากประเด็นสุดท้ายเมื่อกี้นี้ เรื่องโอกาสที่ไม่คาดฝัน ก็น่าจะชวนให้คิดต่อนะครับว่า ในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างอยู่นั้นเนี่ย เราได้เปิดใจกว้างพอหรือยัง ที่จะมองเห็นแล้วก็ต้อนรับของขวัญเหล่านั้น ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในหีบห่อที่ดูธรรมดาธรรมดา หรืออาจจะมาจากทิศทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยหรือเปล่า